สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอมแล้วก็
ครูฝ้ายค่ะ
ค่ะในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ ครูแอมแล้วก็ครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ดอกมะลิบานนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สีเทียนหรือสีชอล์ก กรรไกร ดินสอ กระดาษ เอ สี่ หนึ่ง วาดภาพดอกไม้บนกระดาษ เอ สี่ ที่เตรียมไว้ สอง นำภาพดอกไม้ที่วาดไว้มาตัดให้เป็นรูปร่าง สาม ตกแต่งให้สวยงาม
ค่ะเมื่อเราตกแต่งระบายสีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ และนี่คือผลงานของครูฝ้ายนะคะ ครูฝ้ายจะเขียนคำว่ารักแม่ แล้วก็ตกแต่งด้วยการวาดหัวใจ รอบๆกลีบดอกไม้นะนั่นเองค่ะ ส่วนของครูเอมนั้นก็คือ
ค่ะของครูแอมนะคะก็จะมีคำว่า Happy Mom Day ก็คือสุขสันต์วันแม่ไว้ตรงกลางนั่นเองค่ะ ส่วนรอบๆนะคะ ก็จะมีหัวใจช่อละสี่ดวงนั่นเองค่ะสำหรับการบอกรักคุณพ่อคุณเอ๊ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปเราจะไปทำการพับกลีบดอกเข้าหากันนั่นเองค่ะ โดยเราจะพับมาจากด้านขวามือก่อน จากนั้น ด้านซ้ายมือพับเข้ามา พับจากด้านบนลงมาค่ะ แล้วก็พับจากข้างล่างขึ้นบนค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วสุดท้ายเรานำดอกไม้ที่เราทำการพับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปลอยน้ำดูนะคะ ว่าดอกไม้จะบานหรือเปล่า ให้มันเกี่ยวอ่ะ มันไม่ชัดอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็ได้เห็นดอกมะลิที่ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมนะคะนำไปลอยน้ำได้บานออกมาอย่างสวยงาม และของเด็กๆล่ะคะ บานหรือเปล่าคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปในขณะที่ดอกมะลิของเด็กๆนะคะ บานให้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ